นั้นตำรวจจะมาไหมวะ
มาเธอนั่งในรถเลย
โอเคชิมเมนันโตโนโตจิมะ อืมเธอ JCB นี่มันคันที่ได้มาฟรีป้ะหรือว่ายังไง
กาชากาชาเธอไปจกอีกลูกอีกกองหนึ่งไหมเดี๋ยวเขาจกเอง
ให้เธอจกเลยก็ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยจกผ้าก็ได้เหรอ
จกพลาดฮะ
จกผ้าน่าจะคูลดาวน์เหี้ยเอ้ยกู โอ้โหนี่มันประมาณ ได้
คืออะไรอ่ะ
ยินเสียงหวอก็เลยแบบรีบจกพลาดไง
เขาจกพลาดมาแล้วกองนึง ที่รักที่รัก
รู้แล้วที่รักรู้แล้วรู้แล้วที่รักรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
รถตำรวจมาแล้ว เร็วเร็วเร็วรีบออกจากพื้นที่เร็ว
ไม่ทันละไอ้เหี้ยมันมาละ
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เรายิ่งมีหลายอันอยู่ ตอนนี้โอ้ยตามมาเร็วมากเลยอ่ะ โอ้ย ไปเร็วเร็วที่รัก ที่รักชูชู ถ้าที่รักพาเขารอดเลยเดี๋ยวเขาโอนให้เลย10,000
ชัวร์นะ
อ่ะฮะ แต่ถ้าที่รักกับเขาโดนจับที่รักต้องเสียให้เขา 20,000
น้ำมันจะหมดเธอ น้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมด
ฮะ จะมาหมดอะไรตอนนี้ล่ะคะคุณแฟน
เขาไม่รู้เธอน้ำมันจะหมด เธอวิ่งเธอวิ่ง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 เลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
เราจะได้เตรียมวิ่งหนี
แม่งเอ้ยหนีตำรวจซะอย่างดี
เออไอ้เชี่ยตำรวจยิงพลาด
วิ่งมาเธอวิ่งเธอวิ่งเธอวิ่งยัง
เธอ
เธอวิ่งยังเธอวิ่งยังเธอวิ่งยัง
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่อุ้ยโอ้โหไอ้เชี่ยเฉียวเฉียวตีน
รอดไหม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 
เฮ้ย
เธอวิ่งยังเธอวิ่งยัง
ขออนุญาตพูดคำหยาบก่อน <chuckles> อ๊ะ
โดนไหมเธอโดนไหมเธอโดนไหม
ไอ้เชี่ยโดน เฉียวเฉียวตีน เออแป๊บนึง เธอวิ่งไปแล้วเธอวิ่งหนีไปเลยนะ
เอาเธอเดี๋ยวเขาไปเยี่ยมในคุกเดี๋ยวเขาไปรอในคุกเธอ
น้ำตาจะไหล
โดนอะไรบ้างเธอมีปูนกัน
ทำไมมันไม่ตามทำไมมันไม่ตามผู้ชายก่อนวะ
เธอมีปูนกัน เธอมีปูนกัน
มันเป็นตำรวจใจร้ายจังไม่เขาไม่มี
เธอมีใช่ไหมโอเคเอาปูนอยู่กับเขาใช่ไหม
เพื่อนเพื่อนไปไหนนะ
เพื่อนไหนเพื่อนไหนเพื่อนไหน
ใช่ ก็เขาถามเพื่อนไปไหนแล้วอะ
เขาบอกว่าไม่ใช่เพื่อนดิเออ
อ๋อไม่ใช่เพื่อนค่ะแฟนหนูค่ะ